นี่ทุกคนบ้านเฮือนประชาชนกะพออันนี้ไม่น้ำมันเด้อพอ น้ำเคียนวะ
เออ
ผู้คักไว้พอมันมีขั้วข้ามไปแด้ บ้านเฮือนก็สิเป็นแบบนี้เนาะโอ้คันที่เทียบละ มันยากนอกก็ล้องชานหลายเด้ เนาะ
ออกเลย
สำนักงานปกครองเมืองฮ่ม โอ้มันเป็นแบบนี้เนาะหมู่บ้านทุกคนเป็นหมู่บ้าน น้อยๆเนาะ สามจุดห้า อันนี้บ้านเฮือนประชาชนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเป็น ไม้เป็นอันเดียว
โอ้แปลงทางดีเลยนี่เนาะ
ดีแล้ววะนี่
ตัดเป็นน้ำอ๋อตัดเป็นน้ำเคียน
อ๋อ
ตัดในบ้านเอากลางในตรงแซมมันขางผู้ตัวนั้น
อ๋อ โอ้อันนี้ ไป อันนี้มันเป็นอ่าหมู่บ้านถ้าว่าหมู่บ้านมันเป็นประมาณนี้อันนี้ยังบอลเข้าตัวเมืองเลยบ่พอ
โอ้แล้ว
เข้าแล้ววะนี่
เดี๋ยวไปตลาดอยู่เทิงพุ่นกลางใจเมืองตลาด
อ๋อ บ้านอันนี้ฮะมีลักษณะคล้ายๆบ้านอ่าบ้านทำดินนะพอเนาะ
อืม
อีพ่อว่าบอก คือกันเลย นี่ เป็นประมาณนี้เนาะส่วนไล่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชนเผ่ามงหมดเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชนเผ่ามงหมด บ้านเหือ นี่ก็เป็นร้านแปลงรถเนาะ แปลงรถ ร้านขายเครื่อง นี่ทุกคนตอนนี้อู้ได้มาฮอดอ่าเมืองฮ่มแล้วเนาะเขตนี้เป็นเขตตลาด <laughs> นี่ ในเขตนี้เป็นเขตตลาด ตอนนี้เพิ่นขายของอยู่ของกิน ห้านค้าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเป็นประมาณนี้ คณะเทียบแล้วอ่าล้องชาน อ่าเจริญกว่าน้อยนึงเนาะ อันนี้เป็นห้านอันนี้เป็นตลาดว่ะ
ตลาดนั่นน่ะ
เพิ่นขายผักโอ้
ซื้อเลยซื้อซอยไหม
ผักตู ผักนี้อันปลูกเองว่ะหรือว่าเอามาขายปลูกเอง
เออ อืม
โอ้
มีหยังอันนี้
บ่ได้บ่ได้ซื้อมาแต่เวียง
ยา
ยาหยัง
ยาอันเด้อ
ยาต้นเมือ
หืม
ดีอย่างนี้นะ
ดีโคโรนาแล้วก็
หาดีโคโรนา
เออ
<laughs> สร้างว่า
กับ ขึ้นสมองเลย
เอ่ออ๋อเป็นไข้ขึ้นสมองแล้วกินยานี้ใส่เอาไปให้อะไรกินนี่นะ
ให้ เอาผสมใส่นี้แล้วก็เอาเข็ม
คนบ่เห็นเลยเนาะ กูได้ไปเลี้ยงนะ
ใส่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อฝังเข็ม
อืม
อืม
ก็ดีดีดีนะตัวนี้นะยา
ขายนี่ได้ผักจังบ่
เป็นยาพื้นเมือง
ดีๆนะ อืม
อ๋อ
ดีดีนะ
โอ้
ซื้อไหม
อันนี้ก็ห้าพันเบิด
อืม
ซื้อสวยไหม
เออบัดกลับบังนี่ เป็นล่อเฮือนอันนี้ก็
นี่
เบิ่งยังนี่แม่เหี่ยว
ตลาดก็เป็นประมาณนี้เนาะ อืม อันนี้ขายของกิน เป็นเมืองน้อยๆเนาะ เป็นเมืองน้อยๆเมืองหนึ่ง บ้านติดอยู่แคมทาง อันนี้เป็นศูนย์บริการ อ๋อลาโทรคมสาขาเมืองห่มไปเดี๋ยวไปต่อ
โอ้เงินไม่เยอะเท่
อันนี้เป็นห้านทางในตลาด มันลามกันมาเป็นมาจ้องมาแจ้งเนาะพอเนาะ อ๋อ ร้านจีน อันนี้เป็นไฮเป็นนาเนาะออกมาจากอ่า เขตอ่า ยังอยู่ในเขตตี้นะพอเนาะ
เป็นเมืองคือเก่าแล้ว
เป็นเมืองเก่า เฮือนสังเกตเฮือนทุกคนมันจะบ่มีธงเพียงหลายปานเด้อมันสิเป็น รูปๆโนนๆเนาะพอเนาะ แบบธงเพียงอยู่มองเด้อก็สิแบบตั้ง ฮานอยู่มองนั้น มันน้ำถ้วยไปทางนี้อะพอ
ตัดออกมันถ้วยก็ได้
ห้วยสายเป็นห้วยสายเดี๋ยวนี้พอ
โอ้ยทรายบนเขื่อนน้ำท่วม
ห้วยสายบอนเขื่อนน้ำท่วม
ไปละไปเห็นยังบ้านนอกละ
บอเขาถามไปซื้อคิดว่าห้วยสายบ่อเกียวไปทางนี้ได้
เท่านี้แหละ
นี่ นี่ทุกคน นี่อู้มาฮอด อันนี้มันเป็นขัวเนาะที่จะข้ามไป เนี่ย เข้าไปทางพุ้นก็ไปในตัวเมืองเนาะเลาะออกมาในตัวเมืองกับโบมีอย่างเนาะทุกคน มันก็เป็นคล้ายๆกับอ่า เมืองในน้อยเมืองหนึงเนาะนี่ อันนี้เป็นแม่น้ำห่มเนาะทุกคนนี่ นี่ บ้านน้องอู้กับน้ำซานเมืองล่องซานอันนี้ก็เมืองห่มน้ำห่ม นี่ อันนี้เป็นขัวมันจะเป็นขัวเล็กไปเนาะนี่ อีพอยืนอยู่คุณทา โอ้ นี่ทุกคนอู้มาฮอดอ่า หมู่บ้านอันหนึง แต่ว่าอู้บ่ฮู้ว่าบ่แน่ใจว่าแม่นชื่อบ้านหยังเนาะก็อามานี่จะออกมาเนี่ยในตัวออกมา น่าจะเป็นทางในตัวเมืองยังบ่ออกมาเขตอูคิดว่า เพราะว่าอันนี้เป็นโรงเรียนเนาะเป็นโรงเรียนของเป็นมสภาละแวกเนาะเดี๋ยวอูจะย่างไปทุกคนสังเกตเฮือนซานเพิ่นก็สิเป็นเฮือนแบบ อ่า เป็นเฮือนดินเนาะแบบ นี่ มันจะเป็นแบบนี้เนาะค่อนข้างแบบว่ายังชนบทอยู่เนาะซึ่งอู้บ่มีหมู่บ่มีคู่ที่แบบว่าอยู่ในเขตนี้เลยเนาะทุกคน เดี๋ยวจะซื้อน้ำกินน้ำเพิ่นจักจอกก่อน น้ำก่อน บ้านเฮือนประมาณนี้ นี่ ซื้อน้ำปั้นแด่
น้ำปั้นยังบ่ได้สั่งก้อนมาน่ะ
ยังไม่ใช่น้ำก้อนมาว่ะอ๋อ อันบ้านบ้านอันนี้ฮั่นเพิ่นเอิ้นบ้านหยังเกาะ
บ้านเฮานี่หวะ
เออ
พาราเวศ
บ้านผาละแวก
เลย
เออ อันไกลมาพูดเป็นบ้านน้ำเคียน
เออ
เออ
อันนี้บ้านพาราเวกไก่นี้ไปลำบ้านหุ่งท่า
อืม บ้านโฮมธาตุไปนี่ไปยังมีบ้านคนอีกบ่นี่
มีแต่ว่าอยู่ไกล อยู่ไกลได้มีบ้านนาโป่งหั่นน่ะ
บ้านนาป้องแมันบ่โอ้
เออ
ยังธรรมชาติอยู่เนาะ บ่เคยมาจากเทื่อมาครั้งแรก
มาครั้งแรกอะ
เออ คักอยู่ทุกคน มันยังเป็นแบบธรรมชาติคันถ้าอ่าจะเทียบใส่อ่าเขตลองซานแล้วลองซานยังเขตเขตนี้ฮะยังยังเป็นเขตแบบอ่าค่อนข้างแบบอยู่ซานเมืองของลองซาน เมืองนี้เพิ่นก็เป็นเมืองตั้งใหม่ เฮ้ อันนี้มันมากอันเด้อเอ้ย
ตัวใดเขาบ่ฮู้น่ะ
มากอันนี้ ก็บ่ฮู้
เออบ่ฮู้ว่าภาษาเราสิเอิ้นได้ใดนะ
<laughs> นี่
โทษนะ
อันนี้ก็มาประมาณนี้เนาะ
มาเอออึดไป
กินอันใดบ่พ่อ พ่อกินขนมบ่ เดี๋ยวซื้อขนม เอ้ยเอาขนมให้เขาได้ห้าพัน อ่า ขนมห้าพัน ซื้อขนมกิน
โอ้แต่ฐานะเนาะ
ขนมห้าพัน ก้อนเท่าไหร่ก้อนละพันว่ะ
ไม่รับคนละ
อืม
เดี๋ยวระหว่างนี้น้องอะไรบ้าง
เอาเอาเบอร์ห้าพันเลย
ตอนระหว่าง อ๋อแต่เนาะ
พระเจ้าเนอะ
ใจได้
<laughs>
ใจคือกัน
สุดแล้วพอ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าบ้านผาละแวก ไป อืม เดี๋ยวซีมซีมขนมมา พาราแวกก่อนว่าแซ่บบ่ คือขนมล้องชานบ่ อืมใช่ได้โยใช่ได้ พ่อ
นี่
พ่อไม่กิน
ก่อนลูก
มาครั้งแรกมากับพ่อแบบงงๆ พ่อกับบุมีญาติพี่น้องอยู่พี่
นี่แม้แต่พี่น้องเขาเบิดเลยนี่พี่น้องเพื่อนร่วมชาติ
พี่น้องญาติสั้นจำ
อืม
มาแบบงงๆกับพ่อบ่ฮู้สิไปเลาะอันเดอร์แบบ บ้านเรือนประชาชนเข้ามาทางเที่ยวทางในแบบ ยังอุดมสมบูรณ์ยังมีป่าหมอกป่าไม้เต็มอันนี้เป็นโรงเรียนเขาเจ้า เป็นมสองน่าจะเป็นมหนึ่งฮอดมเจ็ดเนาะ คิดว่า มีจากอาคารเรียนหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดโอ้แปดเก้ามีฮอดเก้าอาคารเรียนเพื่อนทุกคน ใช่ เดี๋ยวสิพากันกลับกันนะทุกคนเพราะว่า หาบุฮูทางที่ไปแล้วโอกาสหน้าจังค่อยสิแบบ ติดต่อหมู่หรือว่ามีซอกหมู่อยู่พี่จังค่อยมาลิ้นใหม่เนาะแล้วค่อยแบบ เฮ็ดกิจกรรมอีหยังเนาะเดี๋ยวตอนนี้อูกับพ่อกะจะขอตัวกลับก่อนนะทุกคน นี่ทุกคนอูกับพ่อได้ออกมาจากอ่าเมืองโฮมแล้วเนาะขี่มาฮอดดอนนี้เลยอยากเอาวิวมาฝากทุกคนแล้วก็เส้นทางทุกคนเบิ่งความโค้งของเส้นทาง พุ่นรถพ่อจอดพุ่นเนาะ นี่จักเปอร์เซ็นต์ก็พอความชันนี่พอ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
สิบสองเปอร์เซ็นต์พุ่นเบิ่งเด้อทุกคนเบิ่ง ความชันของเส้นทางพุ่นน่ะ มันโค้งมันโค้งไปพุ่น โค้งไปพี่ไปพี่ไปพุ่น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  ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นแล้วก็ไปพุ่นเนาะอันนั้นคือตัวเมืองที่เราไปมาเมื่อกี้นี้แล้วมันก็ที่เป็นบ้านยาวไป เมืองนี่มันเป็นเมืองเขตซอกลีกเนาะพอเนาะการแบบว่าที่จะมีแบบว่าโครงการหรือว่าอันเดิมมาพัฒนาให้มันเจริญขึ้นนี่ค่อนข้างว่ายากหน่อยหนึ่งเพราะว่าเป็นเขตเมืองซอกลีก การเข้ามามันยากหรือว่าการมาลงทุนอันเดิมมันอาจจะว่ามันอาจจะมีแบบว่าอ่า
ประมาณ
งบประมาณสิ้นเปลืองแล้วก็บ่ได้กำไรนะพอเนาะเพราะง่ายๆมันบุกุ้มทุนที่จะมา แต่ว่ายังมีความธรรมชาติหลาย ไปพุ่นไปพุ่นนี่สามารถลัดออกใช้สมบูรณ์ได้ไหมบ่พอ
ได้
ไปฮอดโตแข่งได้อีกนี่พุ่นพุ่นเนาะไปพุ่น นี่ทุกคนเราออกมาจากเมืองฮ่มแล้วเรามาหมู่บ้านเสียงมีเนาะ พ่อว่าพ่ออยากมาเลาะเบิ่งเพื่อแบบอ่าเขาเจ้ามีตัวอ้นขายเนาะพ่อจะเอาไปเลี้ยงเนาะ มาซอกซื้อ บางเทื่อเขาจะไปขุดมาแล้วเขาเจ้าขายเนาะพ่อเนาะ เขาซื้อเอาไปเลี้ยงพอพอสิเลี้ยง บ่มีตี้ว่ะแถวนี้ อันนี้เป็นหมู่บ้านติดทางทางนี้สิไปไซสมบูรณ์เด้อทุกคน ทางนี้จะไปไซสมบูรณ์เนาะ อันนี้แม่น้ำมันเด้อพอ น้ำห้วยเด้อนี่ โอ
ห้วยเสียงมี
้ น้ำห้วยเสียงมี เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะทางนี้ก็โอ้มีอันน่ะเมนบ่ประชาชนอยู่นี่ก็สิใส่น้ำอ่าห้วยและเป็นหลัก อาบนงอาบน้ำ อืม สิมีอยู่บ่พอ ห้องการบ้าน เดี๋ยวพอบ้านเชียงมีนี่ไปเฮียนนี่ไปเฮียนอยู่มอซ่อนาโพเหรอนักเรียน
อืม
อันนี้เป็นโรงเรียนประถมที่อันนี้
อืม
หมู่บ้าน รถอีพอนี่ลอยขนาดเสียงดังคลางคลางคลาง นี่ ไอ้เพิ่นขายผักขายอะไร น่าจะเป็นป่าเนาะ
รถหมอพักแพงบ่แพง
บ่มี อันบ้านนี้เมืองนี้บ้านนี้ยังขึ้นกับเมืองร้องสารอยู่เลยทุกคน โอ้มีตลาดน้อยหน่อยนึง เอาพอรถรถรถ
สมัยก่อน สมัยก่อนบ่มีคนลาวมาอยู่ สมัยพอแลนเรือขนส่ง
เออ
แก่ ประชาชนชนเผ่าลาวลุ่มที่ย้ายจากล่องตอนมาอยู่บ้านเชียงมีนี่แหละ และยังมีจำนวนหนึ่งยังอยู่นี่อยู่จำนวนหนึ่งมันย้ายหนีแหละ
อ๋อ ล่องต่อในทางเดียวพอ
สั่งล่องตอนออกไปทางหินเหิบ
โอ้
ทางเมืองเฟือง
ประวัติพ่อนี่บ่ธรรมดาเลย
ย้ายคนอพยพมา
นี่เนาะทุกคนอู้ก็ได้ไปเมืองฮ่มมาแล้วเนาะ อ่า เมืองฮ่มเป็นเมืองน้อยๆแห่งหนึ่งตามที่น้องอูไทยทุกคนเบิ่งเนาะมีบ่กี่หมู่บ้านเองเนาะเป็นเมืองน้อยๆเนาะซึ่งอ่าเป็นเมืองที่ตั้งใหม่แล้วก็เป็นเมืองที่อ่าค่อนข้างที่แบบว่าคนบ่ค่อยเข้าไปเนาะเนื่องจากมันเป็นเมืองซอกลีกแล้วก็ อ่าถ้าเรื่องเว้าเรื่องการพัฒนาเมืองให้มันอ่าเติบโตไปอีกนี่อูว่ากะมันกะสิมีโอกาสอยู่เนาะแต่ว่าโอกาสมันก็มีความยุ่งยากอยู่เนื่องจากว่ามันเป็นเส้นทางซอกลีกมันบ่ได้เป็นเส้นทางผ่านเส้นเมืองล้องซานเนาะมันเฮ็ดให้อ่าการอ่าเข้าไปลงทุนของนักลงทุนหรือว่าคืออย่างเช่นน้องอูเองเนาะสมมุติอยากไปเฮ็ดค้าขายอยู่หันมันก็ รู้สึกว่ามีความยุ่งยากเนาะแล้วก็อ่าคนมันก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะเป็นอ่าชุมชนน้อยๆเนาะแต่กะอ่าครั้งนี้ก็ได้ไปเบิ่งแล้วก็ได้ไปเบิ่งเลาะเบิ่งอ่าเขตบ้านเขาเจ้าเนาะเขาเจ้ากะการดำรงชีวิตกะส่วนหนึ่งกะอาศัยการค้าขายเนาะแล้วก็การเฮ็ดเวียกข้าราชการอยู่ในตัวเมืองนั้นแล้วก็การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างเช่นที่อ่าน้องอูเคยเว้าไปในทุกคนอ่าเมืองล้องซานหรือว่าเมืองฮ่มหรือว่าเมืองอีหยังส่วนหลายเมืองล้องซานกับเมืองฮ่มนี่เป็นเมืองที่ที่ติดติดกันเนาะการรายรับของประชาชนส่วนหลายก็คือมาจากการกรีดยางการเฮ็ดสวนยางนั่นก็คือเป็นรายรับหลักเนาะรองต่อมาคือจะเป็นพวกค้าข้อค้าขายแล้วก็สิเป็นอ่าพวกที่เฮ็ดเวียกข้าราชการตามห้องลาห้องการนี่เนาะกะเป็นเมืองน้อยๆแห่งหนึ่งซึ่งอูก็ได้ไปมามื้อนี้ก็ได้ไปเบิ่งวิถีชีวิตการดำรงชีวิตเขาเจ้าเนาะกะคลิปนี้กะหวังว่าทุกคนจะมักในคลิปนี้เนาะถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ้ยคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย。